สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บสีงานโต๊ะอาหารครับ โต๊ะอาหารไม้สักครับเพื่อนๆมาเก็บงานที่หมู่บ้านชิชา เพราะหน้าเป็นรอยนิดนึง ก็มาเก็บความเรียบร้อยครับ พอดีหน้ามันโดนแก้วกาแฟร้อนๆหน้ามันมีตำหนินิดนึง อันนี้ช่างเรากำลังจัดการอยู่ครับ วันนี้พาช่างเฟอร์นิเจอร์มาโดยตรงเลยครับ ช่างสีเฟอร์นิเจอร์ ตู้เฟอร์นิเจอร์ก็มาครับ เก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ยังมาเลย จากใครต้องรู้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์
เป็นไง ตัวนี้มันไอ้มองนี่เป็นเส้นมองนี่เป็นเส้นหน่อยนึงตรงที่เป็นเห็นว่าข้างในดวงนี้ที่เป็นเห็นรอยเป็นบนขาดบนขาดไปถึงเป็นจุดเป็นจุดตรงนี้เห็นไหม เป็นหน้าหนาวจุดๆหนักแต่มองนี่ออกได้แล้ว
จะหายห้อยแก้วพ่อมัน
แล้วมองนั้นเป็นหลุมเด้ นั่นแหละมันเป็นหลุมมันก็มีเป็นรอยเนี่ย มันเป็นรอยขีดยาวๆวาง
จบแล้วบ่เศร้าแล้วบ่
นี่เป็นรอยยาว
หืม
เศร้าแล้วบ่
ยัง
ๆมีสองม่วงเลยนะแก้วแต่มองนี่
นี่ปะนี่มองนี่ก็มอง
มองนี่มองนี่
ไปละไปขาดไปละ
รูปเลยอะเพราะว่ามันเป็นแบบไฟ
เป็นห้อย
เก็บงานช่วยๆกันครับเพื่อนๆ
จะเริ่ม 20เอาไม่วันนี้กัน
ว่าอะไรสีมันหนา
แล้วไม่มันลืมนั่นคือแทนบอกให้มันทำไม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จาก wanwanchannel ครับ ชมสีตู้ก่อนครับโอ้ชมสีโต๊ะอาหารก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ